จับจนตะบุตะเพื่อไปนะตะแม่นตรงแท้ตายเดิน <söz> น <weet> oh, ่าริวสบายดีเด้อน้อปลาลุงก็สบถคนเดินนางชอบใจโอแม่มันก็ไปหยอดกระตุ้นส่วนลูกก็นั่งแม่จับกระตุ้นแม่ ลอกาวันกะเล่นปาก่นนะโอ้โอ้ไม่ม่คือแม่หรือไม่ด้านอย่าไปคิดอย่าไปคิดไม่ยังตาบะเียเจล่อยูแล้วเล่แต่งด้วยเตไิดึงเลย่ไห้ได้ดังไนตงได้วทคั มาเจนเนาะเดี๋ยวหาใช่ปะถินอนได้ไหมเราต้องนอนเงยเนๆถีงนอนได้ไหมเราต้องนอนผู้ไอวิวกันใจรึบอ่ะบอหรอกบอบมี่แบบบ้านบ่อไห้เด็กน้อยนั่งเล่นนะเนาะเงาแบบว่าใหนเด็กน้อยอืม เท่างูไหยจับอีกได้ไหมยาวน้เบดเล่ขีกว่าหรกขีกบ่เปลี่ยนัตบ่ขีกัตนั่นบ่เดี๋ยวมันลอยสุ่กประมเดี๋ยวเ้วยื่นไปเลยรกบิ่งเด้อสิมหาอีใหญ่ อีเถอนี่ขี่ยังนี่ฮะไปดีก่อนขี่ลำเนีโอ้หลงก้นไม่วันอยู่วันี้ฮะอ๋อไม่วันอมเอ้าไม่วันจา,า,า,ยยาน้หใจได้พี่เป็นไงไม่วัวนเห็จังไลยแก่วะ โอ้ข้าวกรเป็นผู้กินโอ้โอ้อืมพูดตาเจ้าค่ะผักป่ะลูกผักป่ะเนื้อหมูบ่ Give <rium> ký mà lạy like, à, ừ, à, của vô tốc mai áp. Give ký. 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 Give thì Give ký. Give ký. Give

โอเคเดี๋ยเาจับหนิจับหนิกันบื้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 นนี่เออขับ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 ลูกบื้นบึ้นบึ้นสีแดงคือการเล่นนี่กระเถิบจะเล่นนี่อืมเปิดเปิดจะบอกว่านอนรับนะจอมยุทธนอนรับขัลดนะฮะ เนีย่ยเสียงเพ่นอือพ่นนอนนะรับบอรับบอเจนอย่ารับนะอย่ารับนะโน,โนโนนะอย่าหลับนะโอ้เปิดเร็ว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 มาพี่ขอร้องแม่ใบไว มาให้อ <ersch> ีกแน่เวิดแล้วนี <mas Fle Math> ่คีมากรบกรึบกรอยู่ทางัหนอย่ได้แมยใบมาให้ลูกนางรงจ้ไไปู้ด้ไอ้้ดด้ไ้้ย้้ย้ ระวังตกหมาด้อระวังใด้ลูกจับแน่นจับแน่นลูกจับแน่นลูกจับแน่นเออจับแน่นได้เลยตกมาเลยจับแน่นเออเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยสุดเลยไอ้บอ๊ะจับมีดีจับมีดตกได้ลูกตกได้อือแตามันยังอยู่ขี่ก่อนหน้าอู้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 ระวังดิ <laughs> ui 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 ui, Lauren dạp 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 đi lại, dạp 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 เจ้าเจ้าไปไปญาติญาติลูกสาวอันไปไปญาติญาติลูกสาวต้องมาไปเขาอีน้อยวันนี้สลับกันแล้วเอาอีหล่ะเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาไหมเอาตัวนี้ไหมงับไปลูก น่าบูดแทะนี่เอาเอาตัวน้อยนี่หายเก่งอดเด้๋ยนอย้อยอออยากนอนนะฮะอยากนอนนะฮะอยากนอนนะฮะใช่ลูกอ่ะครับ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  ơ ơ ơ hà có đi hà có đi ừ <laughs> <laughs> oh, đang tìm dành ừ ừ hà đường ngọ hà hát trốn sẵn bớt phân à năng chân đi thế lộ thế nan leo vượt leo Thấy lúc cân lúc lên đọc hay anh vào nè แักลเดียวเลพาไหายิวปะาไปหาไอ้บิวลูกปะยอมไปอีกป่ะนี่โอ้ยาไปหาไอ้บิวปะหอ้บิวปะลูกปะยอมไปเด้อป่ะนี่าไปหไ้บิวปะอู้หไปพาปัดมือหัวาา

Thank you. วิ่งกันยังไงได้เฮ้ยโอ๊ยพาหนี้ขี้โม่ใช่แล้วขัดมาอยู่ฮะขี้นะแม่เธอค่ะเพราะว่าขี้บาแม่ว่าขี้เข้าไปนี่เออเออ่ากได้ มามาหาเลยแม่ผมไม่ใบขี่รถเลยค่ะเอาเจียนนี่ขี่น้ำแน่เดิมไม่ใบขี่อ่ะทำไม่ตรงหนาเลยคนแถาขี่รถเด้อป้าลุงเจีนมาเอาคุง กิมไปตะมอตะมือวันนี้อันกระเป๋าั่นแหละบ่าวันแงอุ้มลูกกระเปาอ่ะันนมาด้วอ้ยช่างเด้ช่งิ่าวกี่รถเด้อตามไปรถครับไาลรถครับจะได้มี่วนนีคถ้าเป็นชอบมันนั่งวิวอยู่วันนี่ ก็เต <c ười> <c ười> wow. <c ười> ่าเล่ดเนื้อก็เต่าเล่นเลยก็เต่าเล็ดน่ะโอ้ตายแล้วว้าวดูโคตยนาตีแม่เ็หยังอันนี้กำนั่งวิวไปจนติดต้องรนอย่างวะได้กูกู เอ้ยก็ถ่าก็ต่อเลยเนาะสมนของแทบหมดายแล้วแบบจนตะพูตะพูไปนะสมนของแท้ตายเถอนะวิวเฮบุ๊ ต้นตะพื้นตะพื้นนี่ขุนขุนขุนเจนนี่แล้วล่ะกูไม่ขึ้นเลยนะชงกดแม่ลูกเพิ่น กบกบบ้าบ uh, ิวกแม่แม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนเล่นแม่ลูกอ่อนเล่นอะลืมเต่านมไปยังลูกเกลือแตะเกือแต้มิเขี่รถเมยวะอ่าอ่าเอหายมันหายมันกินดเลยแต่ขนเพื่อนกรล ขอยังไอดนนอีกไปยยกอน้ำฝนอีกไ้ดิได้ขึ้นแล้วอยอากให้ไม่ว่ายจะเห็นไม่ไปขี่ก็ต้องจินนี่เลยขี่ก็บีกบะ แม่นางข้างหลังน้เอ้น้องจะนี่ขี้นเอ่าใบจับ่ะนี่โอ้ยนมอยู่ทางปากกอดกอดล้งให้วิวอุ้ยอฮ้ย

vì ๆ vì อ่ะกอดดิก่อนด้วยดิลูกอุ้ยยังฟ้า luôn ไปเนาะปาโอเคสับปะรุงเลยเฮ้ยเดนลืมโตไปเลยมาห้องดักจำไดคลิปนี้ก็ฝากกันเองพี่น้องก็ไลก์ก็แชร์ก็ติดตามมิจฉาท่องคือเกาเดอเนาะไปแล้วสบายดีแล้วสวัสดีทุกคนทุกคนเลยบ๊ายบายจับมาตกมาเพราะแล้วรู้ก้อย